ครับเสียงพิณเสียงแคน นะครับเป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องชาวอีสาน นะครับผมเป็นโฆษกนะครับอยากจะให้พี่น้องของเฮา นะครับได้รำลึกถึงนะครับเสียงพิณเสียงแคน ที่เฮาขาดบ่ได้เป็นของคู่กันของพี่น้อง นะครับชาวอีสานของเฮาคือเสียงแคนมื้อนี้นะครับหมอแคนนะครับ สุพัฒน์แอวสารพัดเด้า นะครับมาเป่าให้กับพี่กับน้อง นะครับ และกานะครับที่ขาดบ่ได้นะครับคือดักบ้านดักเมืองของพี่น้อง นะครับบ้านของเฮาเอง
ที่ขาดไม่ได้ครับ
นะครับคือคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งเป็นดักบ้านดักเมืองของพี่น้อง
ท่านพ่อผู้ใหญ่บ้าน
นะครับชาวบ้านของเฮานะครับในโอกาสนี้ที่เฮาขาดบ่ได้ขอกราบเรียนเชิญนะครับทางคุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน นะครับบ้านของเฮานะครับมาให้โอวาท นะครับ ก่อนที่ทำการแสดงหมอลำนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับทางคุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน นะครับมาให้โอวาทในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
สวยไหมครับสวยไหมครับ ครับครับสวัสดีครับพี่น้องชาวบ้านของเขาบ้านใกล้เคียงครับ มื้อนี้ก็เป็น วันมหาสงกรานต์ของไทยๆครับท่านผู้ใหญ่บ้านก็สิมาขอเปิดงาน แล้วก็ ก็ได้จ้างมหรสพ มาให้พี่น้องได้ชม ก็เป็นการสนุกสนาน เด้อครับเด้อแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก็เป็นวันมหาสงกรานต์ของไทยๆเฮาครับ ก็ให้อยู่ดีมีแห้ง พอทุกผู้ทุกคน แล้วก็ความเจ็บใหญ่ได้ความไข่ใหญ่มี แล้วก็มื้อนี้ได้ข่าวว่า พุ่มโน่นพุ่มนี่ก็มาหลาย ผู้ใหญ่บ้านก็ขอร้องนี่ด้วยครับเด้อคนหนุ่มคนสาว อย่าให้มีละหองละแหงกัน แล้วก็ ดูแลกันเองกันช่วงไอ้โควิดโควิดล่ะก็ก็มีการ ไอ้ยักษ์เขาเอิ้นนี่ยังก็อันยิ่งหมูน่ะนะผู้ใหญ่บ้านก็บ่ฮู้จัก แล้วก็ เอามือ นั่นนี่เด้อเขาเอิ้นนี่ยังก็ แอลกอฮอล์บ่ผู้ใหญ่บ้านก็จำบ่ได้ แล้วก็ดูแลกันเองการปูสาดปูเทียก็แบ่งๆกันไปพี่น้อง อย่าให้มีหยังละหองละแหงกันอันพ่อใหญ่นั่นน่ะนั่นล่ะพ่อใหญ่โอ้บ้านจะบอกพ่อใหญ่ เอ้ยพ่อใหญ่ข่อยไปไหนก็เห็นเจ้าอยู่คือเก่า เอาโอ้ย นุ่มนุ่มนุ่มยังก็อะไร เอฟซีผู้ใหญ่บ้านเบิ่ง สบายดีสบายดี เออเอาเที่ยวดูแลกันนะครับเด้อ ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ขอประกาศหนุ่มๆสาวๆใจ นั่นกันเลยครับเด้อมื้อนี้กับผู้ใหญ่บ้านเอาจริงนะครับกันมีไงก็ บ่ไว้หนานะครับจับอย่างเดียว
อยู่ดีมีแฮง
เออเอาเอาอย่างนี้นะครับอันนั้นก็ ขออวยพร ผู้ใหญ่บ้านขออวยพร คุณพระศรีรัตนตรัยขอให้คุ้มครองลูกหลานผู้ปู่ทุกคนที่มาเที่ยวงานนี้ กราบ ผู้ใหญ่บ้านก็กราบสวัสดีครับ
มอบหน้าที่ให้หมอลำเลยครับวันนี้
เป็น เออเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านลืมลืมถึงหมอลำ
ครับครับ อืม การประกาศเรียกหมอลำเนี่ยจ้างหมอลำมากครับเปิดให้โอกาส
เอา เออจ้างหมอลำแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านก็ลืม
โอ้กัน
มือบ้านก็ไปติดต่อไอ้ยังก็เขากดโทรศัพท์กันมาเพี้ยนเพี้ยนนะ
เออเป็น
เออ
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยว่า
หมอลำที่วางไหนครับผมก็อยากถามอยู่ผมก็ยัง
ได้ยินแต่ว่าหมอลำคือว่า
โปโลนี่นี่ครับ
โบโลน้อยดาวสวรรค์
โอ้แม่นสิครับจ้างมาจากบาทครับ
จ้างมาจากบ้านเหรอ
โอจ้างมาเขาว่าสอง
ประมาณ
สอง
สองแจ็คสองอย่างครับ
สองโอ้สองนะครับโอ้สองเออผมก็รู้ครับ
สองน้อยสองยี่ ในวางท่านแหละเจ้าภาพก็ใจดีบอกไอ้ผู้ใหญ่บ้านจัดการเลยผู้ใหญ่บ้านก็เลยไปติดต่อมา
ครับ โอ้ เบิ่งในนี่แหละที่เบิ่งใน
เบิ่งในเฟซเฟซนี่แหละครับเฟซเฟซนี่แหละ
เอาเนี่ยเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านก็พอพอทันสมัย
ครับโอ้กับสิ
เออฮะ
ก็เลยพิมพ์เข้าไปว่าเพจ
เป็น
หมอลำ
โปโลน้อย
จันบัวโลน้อยดาวสวรรค์
โอ้
เออ
ยบ้านที่บ้านมันรับดีจริงนะ
บอกว่าลำดีครับท่านบอกแค่เขาว่าลำดีอันดับหนึ่ง
เรียนเรียนเชิญ
สิมาโตครับเอาเรียนเชิญเนาะเอาเรียนเชิญมันมา
เอาเราเย็นๆครับท่านหมอลำบัวโลน้อยดาวสวรรค์ครับขอเรียนเชิญครับครับ
โอ้ขอเพียโต เอาตัวๆหน่อยมาเลยครับ
ตัวตัวตัวเลยครับ
โตครับ
ก็ขอบคุณทั้งคุณพ่อคุณแม่บ้าน
โอ้
นะครับซึ่งเป็นดักบ้านดักเมืองของเฮานะครับเว้ามาแล้ว
โอ้ยเบี้ยกูเบิ้งมาเนี่ย
นะครับหมอลำนะครับหมอลำก็มาจากทางไกลนะครับมาจากอินโดนีเซีย
เออไปยิ เออจำซื้อเขาได้เลยหมอลำหมอลำ
นะครับเว้าแสดงมานะครับปุ้ลนะครับ ปุ้ล นะครับที่เขาจะเว้านะครับปุ้ลหน่อยนะครับ
โอ้ยยังครับ สิวางได้ครับ ปะ อันมาจากนอกโอ้
ปุ้ล นะครับโอ้มาจากอินโดนีเซีย
โอ้มาจากนอกโอ้ผมเลยบางทีนะปะ
นะครับปุ้ล
โอ้ครับ
มือ
นะครับหมอแคนนะครับ
มือกล้องฉี่แตกแล้วพี่น้อง
มาเยี่ยมกับพี่น้องนะครับ
โอ้ยผมอยากไปกับ
นะครับมิฉะนั้นแล้วนะครับมื้อนี้นะครับ
โอ้ย
ความสนุกสนานเกิดอยู่กับพี่กับน้อง
เออ
นะครับความสนุกสนานนะครับเพราะว่าคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านประกาศมาแล้วนะครับ
ครับ
มองได้สนุกสนานมอบความสุขให้กับพี่น้องนะครับ สี่ชั่วโมงเต็มๆนะครับมอบผลงานเพลงให้ก็ได้กันเชิญครับ
เออ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับมันมันขัดของทางเทคนิคได้พี่น้อง
โอเค
ครับวันนี้นะครับเราถือว่ารับเกียรตินะครับจาก นะครับหลายๆนะครับบ่ว่าจะเป็นทั้งคุณปอผู้ใหญ่บ้าน
เจ้าภาพ เจ้าภาพให้เกียรติหมอลำ
นะครับได้ประชาสัมพันธ์ให้แล้ว นะครับมื้อนี้นะครับหมอแคน สุพัฒน์แอลสารพัดเด้า นะครับแอลสารพัดเด้านะครับมื้อนี้นะครับเป็นศิลปินนะครับทั่วโลกนะครับเฮานำหน้าถือตา นะครับมื้อนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านหมอแคนนะครับสุพัฒน์แอลสารพัดเด้านะครับมาเป่าแคนให้กับพี่กับน้องขอเสียงตบมือนะครั
สวัสดีครับ ครั
บ
บพี่น้องครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี หมอเคน อ่าให้บอกน้ำเจงหน่อยนะอันอันหมอลำครับ เอฟ ซี อัน เอฟ ซี หมอเคนสุวัสดิ์ครับวันนี้ก็ได้เรียนเชิญ ได้มาลำลำให้พี่น้องฟังวันสงกรานต์ครับวันวันปีใหม่ปีใหม่ไทยครับ เฮากับพี่น้องอย่าลืมครับ การครับการจะตกว่าเป็นการมวยเลยจังซี่นะครับว่าเป็นการมวยการห้ามตกให้ใส่แมสครับใส่แมสครับใส่หน้ากากขาวๆเนี่ยครับแผ่ผมกับประกาศทั่วโลกนะครับพี่น้องได้ ได้ได้ได้ฟังน้ำแน่ครับเรื่อง เรื่องพวกนี้แหละครับเรื่องโควิดก็ยังมันอันตรายนะพี่น้องเนาะ
ครับคำว่าหมอแคน
ครับ
นะครับพี่น้องได้ยินแต่ชื่อเสียงเด้ได้ยินแต่ชื่อเสียงว่าหมอแคนสุพัฒน์แอลสารพัดเด้า
ครับ ครับผม
นะครับมาจากไส นะครับพี่น้องนะครับลูกหลานของเฮานะครับทั่วโลก
ครับผม
นะครับเขา เขาเจ้าว่าหมอแคนสุพัฒน์แอลสารพัดเด้าเป็นจังได
ครับ
นะครับการเป่าแคนโอ้คือมีชื่อเสียงแท้
ครับ ครับ
นะครับอยากอยากให้เป่าแคนนะครับได้หน่อยได้ใหญ่
ครับผม
นะครับเบิ่งให้กับพี่กับน้องก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งดีๆนะครับสิ่งดีๆที่หมอแคนสุพัฒน์แอลสารพัดเด้า
ครับผม
นะครับ
นี่เรื่องว่าเลยเนาะ
ได้ ได้ได้เรียนมานะครับเป็นจังไดนะครับพี่น้องอยากเบิ่งเอาช่วงนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับกับหมอแคนสุพัฒน์แอลสารพัดเด้า
ครับผม ครับ ครับ ครับครับผม ครับผม การแนะนำอ่าตัวจะมาครับแนะนำบ้านอยู่อูนอนนะครับเนาะผมก็อยู่บ้านนนทองครับหมู่หนึ่งอยู่ตำบลวังไม้อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านเลขที่เก้าสิบเก้าเด้อพี่น้องครับ ขอ เพิ่นก็เชิญให้มาขึ้นเวทีครับกับหมอลำโปโลน้อยโปโลน้อย
ดาวสวรรค์
โปโลน้อยดาวสวรรค์ จ้างมาสอง นี่ขึ้นเวทีที่ทำพันกันในในมือนี้แหละครับ ก่อนที่ขึ้นเวทีผมก็โชว์พี่น้องไปฟังจังหน่อยนะครับเนาะวันสงกรานต์นะครับเนาะขอ กราบเรียนเชิญด้วยนะครับเนาะเอาครับผม ธัมโมธัมโมสังโฆ
ครับนี่คือหมอแคนสุพัฒน์เอวสารพัดเรานะครับมานะครับมาเป่าให้กับพี่กับน้องนะครับคนรู้จักทั่วโลกนะครับหมอแคนสุพัฒน์เอวสารพัดเรา นะครับวันที่รับนะครับโปโลน้อยนะครับโปโล นะครับโปโลน้อยนะครับ สิมาเอ่ยเผยว่าจาอยากให้กับพี่น้องนะครับเป็นจังใดเขาต้องรำลึกถึงคุณครูบาอาจารย์นะครับ นะครับคุณครูบาอาจารย์นะครับสิ่งที่นะครับเขาขาดไม่ได้คือนะครับคุณครูบาอาจารย์ นะครับมีการอู้นะครับมีอย่างก็แล้วแต่นะครับกติกา ถือว่าเป็นนะครับสัญลักษณ์ของหมอลำ
โมธัมโมอาธัมโมสังโฆนะ
โอ้ ละนอ
ธัมโมสังโฆอิตมนุษย์
พุทธรัตนังสังฆรัตนังธัมมรัตนัง คุณครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะทั้งหลายที่มาเหลี่ยมมา ผู้ฟังเอ่ย
พยาบาลมาเต้นน้ำเพิ่นได้ไหมเนาะพยาบาลเนาะเออ
คำว่าหมอลำนี่นะครับหมอลำคือว่า อยากจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลพิภพนี้ นะครับ มาห่มมาห่อ ถึงหมอลำหมอแคนเอ่ย
เอาพยาบาลมาเต้นน้ำเพิ่นได้พยาบาลอ่ะ
ถึงผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามือนี้ จะโอหลายว่าสันว่าเขาต้องรับไปถึงคุณครูบาอาจารย์ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพเขามาด้วยกัน นะครับมือนี้บอกว่าเพื่อผู้พอผู้ใหญ่บ้านผู้ว่าจ้างมานะครับบ่ต้องโอหลายนะครับเพิ่นบอกว่าสีเต้นเต้นให้ไปหลด เดี๋ยวนี้ผมมีอาจารย์โอหลาย
เออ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  เอาพยาบาลก็เต้นแล้วพยาบาลเนี่ยเอา
เดินเดินเดินผู้ใหญ่บ้าน
เออ เออเออ อ่าเงาหมอลำโปโลด้วยเอวสวรรค์ เอาเด้อมาดีแล้ว เอาเงา เอาเด้อมาดีแ
เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านยังมานะครับนี่ เอาลูกบ้านที่ใส่ลูกบ้านที่ใส่ เบิ่ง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 เด้อทั้งลูกบ้านของเฮา นี่ขั้วขั้วมวลศีลหัวเซลถึงแม้ว่าจะเป็นโควิด นะครับพี่น้องของเฮาอยู่ในระยะห่างตั้งหมอแคนนะครับหมอแคนคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ห่างกัน เอาเต้ก่อนนะหมอแคนเอาเต้เต้ไปเลย มาเต้ยสาวเล็กใจดำมาเต้ยสาวเล็กใจดำที่อยากเที่ยวน้ำว่าเจ้าไม่เที่ยวละเอามาเที่ยวไม่เจ้าไม่เที่ยวไม่บองที่อยากจับ อยากจ้องละมันนวลล่องน้องนาชุ่มเฉยอยากจะไป เป็นเคยพ่อหนุ่มเมืองเลยแม่เตยเวียงงามพ่อหนุ่มเมืองเลยแม่เตยเวียงงามผู้มันสูงเทียมฟ้า สัญญาป่าหมักถั่วหมอกคนว่าเน่าดมแดงแดงเอาแหล่พี่ไม่ส่ง เอาแหล่ไม่งอไม่งอน เอาแหล่ไม่งอไม่งอนแล้วผมไม่อ่อนซ้อนไม่อ่อนไม่ขอมาได้เจ้ามาพนอมาร่วมมาคอพี่บ่อยากเว้าพี่บ่อยากเว้าคนเจ้ามันนอนค่อยอ่อนซ้อนพวกแกมอยากนอนสั้นสองแก้มเป็นแสงไฟเจ้าแดงเจ้าน้ำแดงเจ้ายอมยามแดงแดงงามไอ้ไทยเป็นเส้นไทยเป็นเส้นเบอร์เทิงตกลงบอนขนสุนสุนอ่อนซ้อนเลย อ้าวดาวเวทีของเฮานะครับเบิ่งเด้อ ว่าน่ะลูกลูกทีมของเฮานะครับคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านก็ว่า
เออ
ผู้ใหญ่บ้านฟ้อนบ่หยุดเลยเนาะ
เอาพี่น้องว่าจังซี่ว่าท่านหมอแคน นะครับพี่น้องว่าจังซี่นะครับ
ครับ มาจากไหนครับ
หมอลำเฮาคือบ่มีการสอยแน่พะนะ
สอยมาได้ครับมันเปิดครับ
โอ้ย
เพิ่นไม่สอย
เพิ่นอยากเพิ่นเพิ่นยังข้างอยู่เด้เพิ่นยังข้างอยู่เพิ่นยังข้างอยู่เพิ่นอยากให้เต้ยอีกจักก่อนหนึง
นี่ เต้ยก่อนนึงเนาะ
เออเพิ่นอยากให้เต้ยอีกจักก่อนหนึง เอาเว้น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 เอาเว้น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 เอาเรามาเล่นยิ่งกินยิ่งมาหาวนั่งดื่มเพื่อลืมเพื่อเรานั่งดื่มเพื่อลืมเพื่อเรายิ่งดื่มยิ่งเมาลืมเราไม่ได้เมาเท่าไรเราหัวใจเป็น ดื่มเหล้าจนหูจะลายดื่มเหล้าจนหูจะลายยิ่งเมาหนักไปนะก็ยิ่งคิดถึงเจ้าไปโดยไม่คำนึงเจ้าไปโดยไม่คำนึงปล่อยพี่ลำพึงคิดถึงคนเดียวปล่อยให้เสียงเลี้ยง ซ้อนเพียงแก้มอยากนอนซ้ำสองแก้มเป็นแสงปากเจ้าแดงกันน้ำมันเจ้ายอมกำเหลือแดงงามเอ้ยไทยเป็นซึ่งไทยเป็นซึ่งเด้อเพียงตกหลงบอกคนสูงสูงบนซ้อนเด้อ จี้ บ้านบ้านเฮาคือมวนนะแต่บ้านเฮาคือมวนนะแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ผู้ใหญ่บ้านสอยให้ผู้ใหญ่บ้านสอยวางได้เอาวางได้ผมสอยให้ให้ผู้ใหญ่บ้านมาสอยกันก่อนเนี่ยครับ
เอาสอยแนวเอาคุณพ่อที่บ้านสอยแน่
โอ้ยสอยวางได้จะมา
สอยสอยสาวซ้ำน้อย บ่หูจักจันสีโคจร
ครับ
บันเขาแหย่ใส่ขอน ว้าว
นี่คือการ
นะครับนี่คือนะครับใน ฐานะของหมอลำนะครับมีการสอย
อ่า เอา
นะครับขอกราบเรียนเชิญกันแล้วกันนะครับยัง
ครับก็ก็อ่าเอา
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งนะครับเพราะมีความสนุกสนานนะครับหมอลำไฟยิ่งกว่านั้นขึ้นมานะครับหมอลำไฟยิ่งกว่านั้นขึ้นมานะครับมื้อนี้นะครับหมอลำ
กำลังแต่งตัวว่าท่านนะ
ว่าท่านได้อาบน้ำมาลง
เปรี้ยว
กำลังแต่งตัวอยู่
ผู้หญิง
นะครับเปรี้ยวแล้วก็จากอินโดนีเซีย นะครับจากอินโดนีเซียนะครับกสิมาเว้ากับพี่กับน้อง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับมื้อนี้นะครับหมอลำไฟยิ่ง
คลิปนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ นี่ นะครับมามามากับพี่น้องนะครับมิฉะนั้นแล้วนะครับมื้อนี้จะพาจะเพิ่มจะเพิ่มไปนอนที่จากกันแล้วกันมื้อนี้นะครับให้หมอแช่นเอาเอานะครับเดี๋ยวเดียวจะน้อยหนึ่งนะครับจะก่อนหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ ครับเดี๋ยว
จะกลอนหนึ่ง
ก่อนหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พี่น้องครับคลิปนี้เอาสนิทละก่อนเพราะว่าคลิปหน้าที่มีแนวดีๆมาฝากพี่น้องอีกครับ แล้วก็หมอลำสามคนนี่สามสี่คนนี่ อ่า ขอ กะคลิปนี้เอาสนิทละก่อนนะครับพี่น้องครับ
เอาให้ให้ผู้ใหญ่บ้านปิด
กะ เอฟ ซีทุกคนทุกคนครับเอฟ
เดี๋ยวว่าเป็นงานก่อน
ซี อ่าต๋อมแต้มสบายสบายแต่ตายต๋อมแต้มนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านเป็นงานก่อน
เอฟ ซี ครับมนต์ชื่นพ่อเซลครับพี่น้องวันปีใหม่นะครับเนาะเดี๋ยวก็ให้ผู้ใหญ่บ้านขอเชิญผู้ใหญ่บ้านปิดงานจะหน่อยครับเอาขอเชิญครับผม
ครับครับครับ ครับครับสวัสดีครับพี่น้องเป็นยังไงครับมวนตื่นกันบ่
ดังมา
มื้อนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว
เริ่ม เริ่มแรกสิได้ผู้ใหญ่บ้าน
อ่าเป็นเป็นเวลาอันสมควรแล้วครับเพราะว่ามันก็ติดโควิดนะครับพี่น้องเนาะ
อ่า
ครับผู้ใหญ่บ้านก็ ขอปิดงานมื้อนี้ครับเพราะว่ามันก็ตามหน่วยราชการว่าท่านเขาก็สิมีปัญหา อ่าตำรวจตำรา เขาก็สิจับเฮา
โอ้
ให้พี่น้อง ให้คิดเบิ้งเนี่ยครับเด้อก็สนุกสนานมันไปแล้วก็พอพอดีแล้วนะครับเนาะ
ครับครับครับ
ก็มื้อนี้ก็ท่านผู้ใหญ่บ้านก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่มาในงานมื้อนี้นะครับเด้อ ก็มื้อหน้าพ้อกันไหมท่านหมอแก้เนาะ
ครับผม
ครับวันนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
ครับผม
บ